นี่คือย่อโลก Daily Podcast ที่จะย่อสถานการณ์โลกรอบวันให้คุณได้รับรู้ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ย่อโลก Daily กับผมชัยรัตน์ถมยา ประจำวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เราจะพบกันอย่างนี้ทุกวันเพื่อย่อสถานการณ์รอบโลก ขณะที่ทั่วโลกกำลังรอประกาศความสำเร็จในการพัฒนาวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า แต่กลับมีข่าวไม่ค่อยสู้ดีนักนะครับ ที่วัคซีนซึ่งมีการพัฒนาร่วมกัน ระหว่างมหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ด กับบริษัท แอสตราเซเนกา ซึ่งถูกมองว่าเป็นวัคซีนที่มีความหวังมากที่สุด ต้องระงับการทดลองลงชั่วคราว เนื่องจากพบผู้ทดลองมีอาการป่วยที่ยังอธิบายไม่ได้ โดยทางบริษัทระบุว่าการหยุดทดลองชั่วคราวถือเป็นเรื่องปกติในขั้นตอนเมื่อพบผู้ทดลองมีอาการน่าสงสัย วัคซีนตัวนี้อยู่ระหว่างการทดลองในเฟสที่สาม มีผู้เข้าร่วม สามหมื่น คนในสหรัฐ สหราชอาณาจักร บราซิล และแอฟริกาใต้ ตามปกติการทดลองในเฟสนี้ต้องใช้ผู้ทดลองจำนวนหลายพันคน และอาจต้องใช้เวลาหลายปี สำหรับอาการป่วยของผู้ทดลองที่พบ คือเกิดอาการไขสันหลังอักเสบที่อาจจะเกิดจากการติดเชื้อ ทีมวิจัยระบุว่าในการทดลองกับคนจำนวนมาก เป็นเรื่องธรรมดาที่อาจจะมีคนที่ป่วย ซึ่งจะต้องมีการตรวจสอบเป็นรายกรณี และน่าจะเริ่มการทดลองได้ใหม่ในเวลาไม่กี่วันหลังจากนี้ องค์การอนามัยโลกเผยนะครับ ว่าขณะนี้มีการทดลองวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า อยู่ถึงเกือบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ตัวทั่วโลก แต่ยังไม่มีตัวไหนที่ผ่านขั้นตอนการวิจัยทางคลินิกอย่างสมบูรณ์ และคาดว่าภายในปีนี้ไม่น่าจะมีวัคซีนตัวไหนที่ผ่านมาตรฐานความปลอดภัยจนได้รับการรับรองจากองค์การอนามัยโลก แต่นายโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐประกาศว่าเขาต้องการให้สหรัฐมีวัคซีนใช้ก่อนวันเลือกตั้งคือวันที่ สาม พฤศจิกายน จนทำให้เกิดความกังวลในเรื่องของความปลอดภัย ล่าสุดบริษัทผู้พัฒนาวัคซีนรายสำคัญ เก้า แห่ง ได้ร่วมกันประกาศให้คำมั่นสัญญานะครับ ว่าจะยึดหลักมาตรฐานทางวิทยาศาสตร์ และจริยธรรมในการวิจัยวัคซีนอย่างเคร่งครัดโดยจะให้ความสำคัญเรื่องความปลอดภัยมาเป็นอันดับแรก สิงคโปร์ได้ให้การต้อนรับผู้มาเยือนจากนิวซีแลนด์และบรูไนชุดแรกจำนวน สิบสี่ คน ตามโครงการเปิดพรมแดนแต่ฝ่ายเดียวของสิงคโปร์ โดยใน สิบสี่ คนเป็นคนบรูไน ห้า คน และนิวซีแลนด์ เก้า คน นอกจากนั้นยังอนุญาตให้คนบรูไนอีก ห้าสิบเก้า คน และคนนิวซีแลนด์อีก เจ็ดสิบเจ็ด คน สามารถเดินทางเข้าสิงคโปร์ได้ โดยทั้งหมดเข้ามาในโครงการ Air Travel Pass ที่จะอนุญาตให้อยู่ได้ในระยะสั้น และไม่จำกัดกิจกรรม รวมถึงการมาเพื่อท่องเที่ยวพักผ่อน ซึ่งก็แตกต่างจากโครงการ Green Lane ที่ทำในแบบทวิภาคีกับหลายประเทศนะครับ ที่จะอนุญาตให้เฉพาะนักธุรกิจและเจ้าหน้าที่เท่านั้น รัฐบาลสิงคโปร์ระบุครับว่าการเปิดพรมแดนแต่ฝ่ายเดียวให้กับสองประเทศ เป็นการทำแบบค่อยเป็นค่อยไป และทำอย่างระมัดระวัง ซึ่งจะเป็นการช่วยฟื้นสนามบินชางยี โดยให้เหตุผลว่าทั้งสองประเทศมีการควบคุมสถานการณ์ได้ดี และมีความเสี่ยงต่ำที่จะนำเชื้อเข้ามาติด ผู้ที่เดินทางเข้ามาต้องทำการตรวจหาเชื้อแบบสวอปโพรงจมูกเมื่อเดินทางมาถึง และจะสามารถทำกิจกรรมต่างๆได้ต่อเมื่อผลออกมาเป็นลบ นอกจากนั้นต้องใช้แอปพลิเคชันติดตามตัวตลอดเวลาที่อยู่ในสิงคโปร์ ปัจจุบันสิงคโปร์มีเที่ยวบินไปบรูไนสองเที่ยวบินต่อสัปดาห์ รองรับผู้โดยสารได้ ห้าร้อย คน และมีเที่ยวบินไปนิวซีแลนด์สี่เที่ยวบินต่อสัปดาห์ รองรับผู้โดยสารได้ หนึ่งพันสองร้อย คน แต่คาดว่าจำนวนผู้มาเยือนสิงคโปร์จากทั้งสองประเทศน่าจะคงมีจำนวนที่จำกัดอยู่ เนื่องจากนิวซีแลนด์ยังคงกฎว่าผู้ที่เดินทางออกนอกประเทศเมื่อกลับมาต้องกักตัว สิบสี่ วัน ทั้งสองประเทศยังคงแนะนำไม่ให้พลเรือนเดินทางออกนอกประเทศ ขณะที่บรูไนยังจำกัดการเดินทางของพลเรือนและผู้ที่ถือวีซ่าพำนักระยะยาว สถานการณ์ช่องแคบไต้หวันเครียดหลังเครื่องบินรบจีนบุกรุกเข้ามาในน่านฟ้าของไต้หวัน ไต้หวันรายงานนะครับว่าพบเครื่องบินรบจีนหลายลำบินเข้ามาที่น่านฟ้าทางตะวันตกเฉียงใต้ของไต้หวัน รัฐมนตรีกลาโหมของไต้หวันระบุว่านี่ถือเป็นการกระทำที่บั่นทอนเสถียรภาพ ซึ่งเป็นการคุกคามสันติภาพในภูมิภาค ไต้หวันได้แสดงความไม่พอใจที่กองทัพจีนทำกิจกรรมทางทหารใกล้กับเกาะไต้หวันบ่อยครั้ง รวมถึงการบินลาดตระเวน ขณะที่จีนซึ่งถือว่าไต้หวันเป็นส่วนหนึ่งของจีน ระบุว่านี่เป็นการซ้อมเพื่อปกป้องอธิปไตยของประเทศ ในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมา จีนได้ซ้อมรบตามแนวชายฝั่งใกล้ไต้หวันบ่อยครั้ง หนังสือพิมพ์ Liberty Time ของไต้หวัน รายงานว่าไต้หวันได้เตือนเป็นคำพูดไปยังเครื่องบินรบของจีนถึง ยี่สิบสี่ ครั้ง เพื่อให้ออกจากพื้นที่ โดยขณะนี้ไต้หวันกำลังมีการซ้อมรบด้วยกระสุนจริง ทางชายฝั่งด้านตะวันออกเฉียงใต้และด้านตะวันออก เมื่อเดือนที่แล้วนางไช่อิงเหวินประธานาธิบดีของไต้หวัน ได้เตือนถึงความเสี่ยงที่อาจจะเกิดจากความขัดแย้งที่ไม่ได้ตั้งใจ จากความตึงเครียดที่เพิ่มมากขึ้นในทะเลจีนใต้และรอบๆไต้หวัน โดยย้ำว่าการสื่อสารกันอย่างสม่ำเสมอจะช่วยลดความเสี่ยงในการประเมินที่ผิดพลาดได้ การประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนและคู่เจรจาที่เริ่มขึ้นในวันนี้ซึ่งเป็นการประชุมออนไลน์คาดว่าประเด็นสำคัญคือความตึงเครียดระหว่างจีนกับสหรัฐโดยเฉพาะข้อพิพาทในทะเลจีนใต้ การประชุมนี้มีขึ้นเพียงไม่กี่วันนะครับหลังจากที่จีนได้ยิงขีปนาวุธไปยังน่านน้ำพิพาทในการซ้อมรบด้วยกระสุนจริงและเป็นเวลาที่สหรัฐและจีนกำลังเผชิญหน้ากันในหลายปัญหาทั้งเรื่องของการค้าและโควิด สิบเก้า นายไมค์ปอมเปโอรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐจะได้หารือร่วมกับนายหวังยี่รัฐมนตรีต่างประเทศของจีนเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่สหรัฐประกาศคว่ำบาตรบริษัทจีนจากการที่จีนไปสร้างเกาะเทียมในพื้นที่พิพาทในทะเลจีนใต้ โดยก่อนการประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐระบุว่าพรรคคอมมิวนิสต์จีนเกี่ยวข้องกับการรังแกเพื่อนบ้านอย่างชัดเจน นอกจากปัญหาทะเลจีนใต้แล้วคาดว่าความตึงเครียดบนคาบสมุทรเกาหลีจะเป็นอีกประเด็นที่มีการหารือหลังจากที่การประชุมระหว่างสหรัฐกับเกาหลีเหนือต้องหยุดชะงักหลังการหารือระหว่างผู้นำของทั้งสองประเทศที่กรุงฮานอยของเวียดนามเมื่อปีที่แล้วล้มเหลว ส่วนปัญหาเรื่องการระบาดของโควิด สิบเก้า ก็น่าจะมีการหารือกันอย่างเข้มข้นหลังจากเวียดนามซึ่งเป็นประธานอาเซียนได้เตือนเมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาว่าผลกระทบจากโควิดได้ทำลายเศรษฐกิจในภูมิภาคที่สั่งสมมานานหลายปี ขณะที่บรรดาผู้เชี่ยวชาญระบุนะครับว่าการประชุมอาเซียนในครั้งนี้จะถูกบดบังด้วยความตึงเครียดระหว่างจีนกับสหรัฐโดยคาดว่าทั้งสองประเทศจะใช้เวทีนี้ในการโจมตีซึ่งกันและกัน ส่วนปัญหาทะเลจีนใต้ไม่น่าจะมีอะไรคืบหน้ามากนัก ที่ผ่านมาจีนได้ให้ความช่วยเหลือและได้ให้สัญญาในเรื่องวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า กับฟิลิปปินส์และอินโดนีเซียเพื่อสยบความเคลื่อนไหวทางการทูตที่จะมีต่อเรื่องทะเลจีนใต้
やはり今度の選挙の争点というのは、やはりコロナ対策、これをどうするのか、さらにこの経済、
ในวันที่ สิบสี่กันยายนที่จะถึงนี้พรรคเสรีประชาธิปไตยหรือว่าพรรค
ろくがつ、しちがつというのは。
แอล ดี พี ซึ่งเป็นพรรครัฐบาลของญี่ปุ่นจะมีการเลือกหัวหน้าพรรคคนใหม่แทนนายชินโซอาเบะที่ลาออกและผู้ที่มาเป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่ก็จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ไปโดยปริยาย โดยนายโยชิฮิเดะสุกะเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเป็นคนที่มีคะแนนนำและน่าจะได้รับการรับเลือกมากที่สุด คาดว่าถ้านายสุกะได้เป็นนายกรัฐมนตรีจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องนโยบายมากนัก ในการประชันวิสัยทัศน์กับผู้ลงชิงตำแหน่งอีกสองคน นายสุกะจะยังคงนโยบายให้ความสำคัญต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจโดยพยายามแก้ไขปัญหาสถาบันการเงินรวมถึงให้ความสำคัญต่อเศรษฐกิจในท้องถิ่นซึ่งถือเป็นเสาหลักของนโยบายเศรษฐกิจของนายอาเบะหรือที่เรียกว่าอาเบโนมิกส์ โดยบอกว่าเศรษฐกิจที่แข็งแรงจำเป็นต่อสวัสดิภาพทางสังคมความมั่นคงของประเทศและการปฏิรูปงบประมาณ ปัญหาใหญ่ที่รอนายสุกะอยู่ คือการจำกัดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ไปพร้อมๆกับการจัดการกับผลกระทบทางเศรษฐกิจ โดยไตรมาสที่สองของปีนี้ เศรษฐกิจญี่ปุ่นตกต่ำมากที่สุด นับตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่สอง ผู้เชี่ยวชาญคาดว่านายสุกะจะชนะการเลือกตั้งหัวหน้าพรรคได้อย่างสบายนะครับ แต่อาจจะประกาศยุบสภาในช่วงปลายปีเพื่อกระชับอำนาจ หลังจากที่คะแนนนิยมของพรรค แอล ดี พี กระเตื้องขึ้น จากการที่นายอาเบะลาออก และมีข่าวว่านายสุกะจะได้ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนใหม่ ผู้ปลูกปาล์มในมาเลเซียเปิดรับคนงานที่เป็นผู้ต้องขังหรือผู้ที่เคยติดยาเสพติด เนื่องจากขาดแคลนแรงงานอย่างหนัก มาเลเซียซึ่งเป็นประเทศที่ปลูกปาล์มมากเป็นที่สองของโลก ได้เปิดรับคนงานในประเทศ แต่ก็ยังไม่เพียงพอ เนื่องจากงานในสวนปาล์มถูกมองว่าเป็นงานที่อันตราย สกปรก และลำบาก สวนปาล์มในมาเลเซียปกติพึ่งแรงงานต่างชาติ แต่จากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้มีการปิดประเทศ และทำให้ขาดแคลนแรงงาน สามหมื่นเจ็ดพัน คน หรือร้อยละสิบของแรงงานที่ต้องการทั้งหมด โดยแรงงานต่างชาติร้อยละแปดสิบห้า มาจากบังกลาเทศและอินโดนีเซีย บรรดาสวนปาล์มจึงได้ติดต่อไปยังกรมราชทัณฑ์ที่มีโครงการให้ผู้ต้องขังได้ทำงาน รวมถึงองค์กรป้องกันยาเสพติด เพื่อหาผู้ต้องขังและผู้ที่เคยติดยาเสพติดมาทำงานชดเชยกับแรงงานที่ขาดแคลน ปัญหาขาดแคลนแรงงานในช่วงพีคของฤดูการผลิต คือตั้งแต่เดือนกันยายนถึงพฤศจิกายน ทำให้การเก็บเกี่ยวล่าช้า ทำให้มาเลเซียเสียเปรียบคู่แข่งที่สำคัญคืออินโดนีเซียที่ไม่มีปัญหาการขาดแคลนแรงงาน คาดว่าผลผลิตปาล์มของมาเลเซียปีนี้จะลดลงร้อยละสามสิบ และทำให้น้ำมันปาล์มลดลงจากที่ผลิตได้เมื่อปีที่แล้วที่ สิบเก้าล้านเก้าแสนตัน
Do you know why the phoenix sits on the right hand of the emperor? She is his guardian, his protector. That she's both beautiful and strong. Your job is to bring honor to the family. Do you think you can do that?
มู่หลานภาพยนตร์แอคชั่นของดิสนีย์เจอมรสุมอีกระลอกหลังกระแสการบอยคอตโดยล่าสุดยอดขายตั๋วล่วงหน้าวันเปิดตัวในจีนต่ำกว่าเป้าที่ตั้งไว้ ภาพยนตร์เรื่องมู่หลานต้องเจอปัญหาตั้งแต่กำหนดฉายที่ถูกเลื่อนจากเดือนมีนาคมเนื่องจากการระบาดของโควิด สิบเก้า มาถึงกระแสการบอยคอตในฮ่องกงไต้หวันและในไทยจากการที่หลิวอี้เฟยนักแสดงนำที่เล่นเป็นมู่หลานแสดงความเห็นสนับสนุนการดำเนินการของตำรวจต่อผู้ประท้วงในฮ่องกง ล่าสุดมีกระแสบอยคอตอีกระลอกจากการที่ในไตเติ้ลตอนจบของเรื่องมีการขึ้นคำขอบคุณหน่วยงานประชาสัมพันธ์ของเขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์ซึ่งใช้เป็นสถานที่ในการถ่ายทำโดยหน่วยงานดังกล่าวเป็นหน่วยงานโฆษณาชวนเชื่อที่มีส่วนสร้างภาพค่ายกักกันชาวอุยเกอร์ว่าเป็นค่ายฝึกอบรมสร้างทักษะอาชีพซึ่งที่ผ่านมามีรายงานในเรื่องของการละเมิดสิทธิมนุษยชนภายในค่าย ท่ามกลางกระแสเรียกร้องการบอยคอต ดิสนีย์หวังว่าการเปิดตัวของมู่หลานในจีนในวันที่ สิบเอ็ด กันยายนจะช่วยในเรื่องของรายได้ แต่ล่าสุดแอปพลิเคชันเหมาหยวน ซึ่งเป็นแอปจองตั๋ว ระบุว่าการซื้อตั๋วล่วงหน้าในวันเปิดตัวของมู่หลาน ขายได้เพียง เก้าล้านหกแสน บาทเท่านั้น และคาดว่าในที่สุดแล้ว ในวันเปิดตัวจริง น่าจะทำรายได้อยู่ที่ประมาณ สิบล้านห้าแสน บาท ซึ่งเป็นตัวเลขที่ต่ำ เมื่อเทียบกับภาพยนตร์ของจีน ที่เป็นเรื่องสงครามโลกครั้งที่สอง ที่เปิดตัววันแรกไปเกือบ หกร้อย ล้านบาท และภาพยนตร์ที่เป็นเรื่องความรักโรแมนติก ที่เปิดตัวในวันแรกไปที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาท ภาพยนตร์เรื่องมู่หลานได้รับการวิจารณ์ในทางลบ จากทั้งสื่อและการรีวิวของผู้ชมซึ่งเป็นคนจีน ที่ได้ดูหนังเรื่องนี้ในต่างประเทศ หรือทางออนไลน์แบบผิดกฎหมาย โดยมีการให้คะแนนเพียง สี่จุดเจ็ด เต็ม สิบ จากเว็บวิจารณ์หนังของจีน มู่หลานถูกวิจารณ์นะครับว่าจืดชืดและมีข้อผิดพลาดในเรื่องวัฒนธรรมจีน ถึงแม้รายได้ในจีนจะไม่เข้าเป้า แต่สำหรับรายได้ในประเทศไทยที่มีกระแสบอยคอตจากข้อมูลของเว็บไซต์ Thailand Box Office ในวันที่ แปด กันยายนระบุว่ามู่หลานทำรายได้มาเป็น
When they find out who you are,
อันดับหนึ่ง ที่ สี่สิบสอง ล้านบาท
they will show you no mercy. I'm Hua Mulan. I will bring honor to us all.
และทั้งหมดก็คือย่อโลกเดลี่กับผมชัยรัตน์ถมยาในวันนี้ พบกันใหม่ได้ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ นี่คือย่อโลก Daily Podcast ที่จะย่อสถานการณ์โลกรอบวันให้คุณได้รับรู้